สวัสดีครับ Into the Blackbox ในวันนี้ จะพาทุกท่านไปพบกับเรื่องราวอุบัติเหตุการงานแข่งเครื่องบิน Reno Air Race เมื่อปี 2011 เมื่อเครื่องบินที่เข้าแข่งขันหนึ่งลำเกิดเหตุผิดพลาดขึ้น จนทำให้เครื่องบินเสียการควบคุมและตกลงมาใส่ผู้ชมที่นั่งอยู่ภายในสนามบิน จนเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตมากถึง 11 คน เพราะสาเหตุอะไรทำให้เครื่องบินแข่งที่มีสมรรถนะสูง จึงเกิดอุบัติเหตุได้ ไปรับชมพร้อมกันเลยครับ Reno Air Race เป็นงานแข่งขันเครื่องบินที่ใหญ่ที่สุดของสหรัฐอเมริกา จัดขึ้นในเดือนกันยายนของทุกปีที่เมืองรีโนรัฐเนวาดา ด้วยความเร็วในการแข่งขันเกือบ 800 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จึงทำให้การแข่งขันในรายการนี้ เป็นรายการแข่งขันมอเตอร์สปอร์ตที่มีความเร็วมากที่สุดในโลก และยังเป็นการแข่งขันที่มีความอันตรายมากที่สุดรายการหนึ่ง เพราะนับตั้งแต่จัดงานแข่งขันขึ้นครั้งแรกในปี 1964 มีอุบัติเหตุจนทำให้นักบินเสียชีวิตมาแล้วถึง 19 คน แต่อุบัติเหตุทั้งหมดที่เกิดขึ้น ยังไม่เคยทำให้ผู้ชมในสนามบินเสียชีวิตแม้แต่ครั้งเดียว แต่ในปี 2011 โศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ของการแข่งขันในรายการนี้ก็เกิดขึ้นจนได้ และมันทำให้มีผู้เสียชีวิตมากถึง 11 คน ในวันที่ 16 กันยายน ปี 2011 ผู้ชมราว 100,000 คนเข้ามาชมการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศในรุ่น Unlimited ซึ่งจะใช้เครื่องบินสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 นำมาดัดแปลงแบบไม่มีข้อจำกัด ให้มีความเร็วสูงมากกว่า 600 กิโลเมตรต่อชั่วโมงลงทำการแข่งขัน ซึ่งหนึ่งในนักบินที่เข้าร่วมในวันนี้คือ จิมมี่ ลีวาร์ดอายุ 75 ปี เขามาพร้อมกับเครื่องบินคู่ใจของเขา Mustang P-51 ซึ่งเป็นเครื่องบินขับไล่และทิ้งระเบิดในสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 มันถูกดัดแปลงให้มีน้ำหนักที่เบาลง ลดแรงต้านอากาศและเพิ่มความเร็วขึ้น จิมมี่ต้องการสร้างสถิติใหม่ให้กับตัวเองด้วยความเร็วมากกว่า 800 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ด้วยความเร็วขนาดนี้มันก็มาพร้อมกับความเสี่ยง เขาไม่สามารถทำพลาดได้เลย ซึ่งในการแข่งขัน เครื่องบินจะบินเลียดพื้นอ้อมเสานำร่องด้วยความสูงจากพื้นดิน 100 ฟุตเป็นรูปวงรี และจะมีระยะทาง 12 กิโลเมตรในแต่ละรอบ โดยทำการบินทั้งหมด 6 รอบ ซึ่งในรอบชิงชนะเลิศ จะมีเครื่องบินเข้าแข่งขันทั้งหมด 6 ลำ ในเวลา 16:05 น.ก็ได้เวลาทำการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศ เครื่องบินจะค่อยๆบินขึ้นไปทีละลำ และบินวนรอจนกระทั่งเครื่องบินทั้งหมดบินขึ้นสู่ท้องฟ้า หลังจากที่เครื่องบินทุกลำบินวนจนเป็นแนวเดียวกัน เมื่อผ่านจุดสตาร์ท เครื่องบินแต่ละลำจะเร่งเครื่องเต็มกำลังและเข้าสู่การแข่งขันที่แท้จริง หลังจากบินผ่านไป2รอบ จิมมี่อยู่ที่ 4 ของการแข่งขัน ทีมช่างของเขากำลังตรวจสอบการทำงานของเครื่องบินผ่านคอมพิวเตอร์อย่างละเอียด ซึ่งดูเหมือนว่าทุกอย่างจะเป็นไปได้ด้วยดี เมื่อเข้าสู่รอบที่ 3 จิมมี่พยายามเร่งเครื่องแซงเครื่องบินที่อยู่ข้างหน้า แต่แล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เครื่องบินของเขาบินพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าทำมุมเกือบ 90 องศาอย่างรวดเร็ว ก่อนจะเสียการควบคุมและหันหัวตกลงมาทางที่นั่งของผู้ชมในสนามบิน ผู้เข้าชมการแข่งขันต่างตื่นตระหนกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ก่อนที่เครื่องบินจะพุ่งชนเข้ากับพื้นโลกอย่างรุนแรง และแตกกระจายจนไม่เหลือเค้าโครงของเครื่องบิน หน่วยฉุกเฉินในสนามบินได้เข้าช่วยเหลือผู้ประสบเหตุโดยทันที ก่อนจะพบว่ามีผู้โชคร้ายเสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุ 7 คน และเสียชีวิตในโรงพยาบาลอีก 3 คน ซึ่งถ้ารวมกับจิมมี่ลีวาร์ดนักบินเครื่องมัสแตงแล้วทำให้อุบัติเหตุในครั้งนี้มีผู้เสียชีวิตทั้งหมด 11 คน นอกจากนี้ยังมีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บอีกเป็นจำนวนถึง 69 คนด้วยกัน อุบัติเหตุที่ร้ายแรงในครั้งนี้ทำให้การแข่งขันเครื่องบินถูกระงับไปโดยไม่มีกำหนด จนกว่าจะหาข้อสรุปของอุบัติเหตุในครั้งนี้ได้ เจ้าหน้าที่สืบสวนจาก NTSB ซึ่งอยู่ในเหตุการณ์พอดี ได้เข้ามาตรวจสอบในที่เกิดเหตุโดยทันที พวกเขาเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดโดยตลอด พวกเขายังไม่รู้ว่าเพราะสาเหตุอะไรที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้ เจ้าหน้าที่จึงทำการถ่ายภาพที่จุดเกิดเหตุและชิ้นส่วนทุกชิ้นเพื่อทำตำแหน่งของเศษซากที่กระจายอยู่ที่พื้น จากนั้นจึงเก็บชิ้นส่วนทุกชิ้นในที่เกิดเหตุไปตรวจสอบโดยทันที แต่ระหว่างที่ทำการเก็บเศษซากทีมสืบสวนได้พบชิ้นส่วนชิ้นหนึ่งซึ่งตกอยู่ไกลออกไปกว่า 500 เมตรจากจุดที่เครื่องบินตก ซึ่งซากเครื่องบินส่วนใหญ่ที่ตกบริเวณจุดเกิดเหตุจะมีคราบน้ำมันติดอยู่เกือบทุกชิ้น แต่ชิ้นส่วนปริศนานี้กลับไม่มีรอยคราบของน้ำมันติดอยู่เลย ทีมสืบสวนยังไม่รู้ว่ามันคือชิ้นส่วนไหน แต่มันน่าจะเป็นหลักฐานสำคัญที่จะไขปริศนาของอุบัติเหตุในครั้งนี้ได้ หลังจากการเก็บชิ้นส่วนทั้งหมดมาได้แล้ว ทีมสืบสวนจึงทำการตรวจสอบชิ้นส่วนทุกชิ้นอย่างละเอียดอีกครั้ง แต่ด้วยแรงกระแทกที่รุนแรงทำให้เศษซากของเครื่องบินแตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย มันอาจจะต้องใช้เวลาในการตรวจสอบอีกพักใหญ่ หลังจากการตรวจสอบอยู่นาน ทีมสืบสวนก็ได้พบกับหลักฐานใหม่ มันคือรูปถ่ายจากผู้เข้าชมการแข่งขัน ในรูปภาพแสดงให้เห็นว่า มีชิ้นส่วนชิ้นหนึ่งได้หลุดออกไปจากตัวเครื่องบิน มันคือ trim tab ซึ่งเป็นตัวปรับสมดุลของเครื่องบินในขณะทำการไต่ระดับหรือลดระดับลง หากชิ้นส่วนนี้หลุดออกไปก็อาจจะทำให้เครื่องบินเสียการทรงตัวได้ ซึ่งชิ้นส่วนที่หายไปนี้เป็นชิ้นส่วนเดียวกับที่ทีมสืบสวนได้พบนอกพื้นที่จุดตกไป 500 เมตร แต่พวกเขาก็ยังไม่รู้ว่าชิ้นส่วนนี้หลุดออกไปได้อย่างไร มันหลุดออกไปก่อนที่เครื่องบินจะเสียการควบคุม หรือเพราะว่าเครื่องบินเสียการควบคุมอย่างหนักจนทำให้ชิ้นส่วนนี้หลุดออกมา ในตอนนี้พวกเขายังไม่มีหลักฐานเพียงพอที่จะตอบคำถามนี้ได้ ทีมสืบสวนจึงต้องทำการตรวจสอบทุกประเด็นที่อาจจะเกิดขึ้นได้ พวกเขาเริ่มทำการตรวจสอบนักบินเป็นอันดับแรก ด้วยอายุ 75 ปี ทีมสืบสวนสงสัยว่าเขามีปัญหาด้านสุขภาพอะไรหรือไม่ ซึ่งถ้าจิมมี่เกิดหมดสติหรือหัวใจวายในขณะทำการบิน ก็อาจจะทำให้เขาสูญเสียการบังคับเครื่องบิน และทำให้เกิดโศกนาฏกรรมในครั้งนี้ได้ พวกเขายังไม่แน่ใจในข้อสันนิษฐานนี้มากนัก ร่างของจิมมี่จึงถูกนำไปชันสูตรอย่างละเอียด ซึ่งผลการชันสูตรก็ออกมาว่า เขาไม่มีอาการหัวใจวายก่อนการเสียชีวิต และไม่มีสัญญาณใดๆเกี่ยวกับโรคหัวใจ สุขภาพของเขาแข็งแรงพร้อมขึ้นบิน นอกจากนี้ผลการชันสูตรยังไม่พบแอลกอฮอล์ในเลือด และไม่มีการตรวจพบการใช้ยาชนิดใดๆจากร่างของจิมมี่ เมื่อตัดปัญหาด้านสุขภาพของนักบินออกไป ทีมสืบสวนจึงหันไปตรวจสอบทีมช่างของจิมมี่ เพื่อตรวจสอบเกี่ยวกับเครื่องบินมัสแตงที่ใช้ในการแข่งขัน ว่ามีสภาพที่พร้อมใช้งานหรือไม่ ทีมช่างประจำทีมได้แจ้งว่า เครื่องบินอยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน และในระหว่างทำการแข่งขัน พวกเขาตรวจสอบการทำงานของเครื่องบินผ่านคอมพิวเตอร์อยู่ตลอดเวลา ซึ่งเครื่องบินที่เขาแข่งขันใน Reno Air Race จะไม่ติดตั้งกล่องดำเอาไว้บนเครื่องบิน เพื่อไม่ให้เครื่องบินมีน้ำหนักมากเกินไป ซึ่งอาจจะส่งผลในเรื่องของความเร็วได้ พวกเขาจึงติดตั้งระบบการส่งข้อมูลของเครื่องบินมาที่ภาคพื้นแทน ทีมสืบสวนจึงขอดูข้อมูลที่บันทึกเอาไว้ในระหว่างทำการแข่งขัน ซึ่งจากการตรวจสอบทีมสืบสวนพบว่า มีข้อมูลการบินบันทึกเอาไว้ตั้งแต่รอบคัดเลือก และดูเหมือนว่าเครื่องบินจะทำงานได้ตามปกติมาตลอด พวกเขาจึงทำการตรวจสอบลึกลงไปในรายละเอียดอีกครั้ง มันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ทีมของจิมมี่อาจจะพลาดไป แต่เขาก็ไม่พบอะไรที่สามารถอธิบายได้ว่าทำไม trim tab จึงหลุดออกมาระหว่างทำการบิน แต่มันมีค่าหนึ่งที่ทีมสืบสวนให้ความสนใจเป็นพิเศษ มันคือ G-force หรือแรง G ในช่วงก่อนการตกกระแทกพื้น ซึ่งแรง G เป็นแรงโน้มถ่วงของโลกที่กระทำต่อวัตถุต่างๆ รวมถึงมนุษย์ด้วยเช่นกัน เมื่อเรายืนอยู่บนพื้นโลกในระดับน้ำทะเล แรงที่กระทำต่อตัวเรามีเพียง 1G แต่หากนักบินทำการบินด้วยอัตราการเร่งที่รวดเร็ว แรง G ที่กระทำต่อนักบินจะมีมากขึ้นเรื่อยๆ นักบินที่บินเครื่องบินขับไล่จึงต้องทำการใส่ G สูตรอยู่ตลอดเวลาในระหว่างทำการบิน มิฉะนั้นแล้ว แรง G ที่กระทำต่อตัวนักบินอาจจะทำให้พวกเขาหมดสติได้ ซึ่งในการแข่งขัน Reno Air Race จะมีแรง G ที่กระทำต่อตัวนักบินอยู่ที่ประมาณ 5-6G แต่จากการบันทึกข้อมูลการบินในคอมพิวเตอร์กลับแสดงให้เห็นว่าจิมมี่ต้องรับแรง G มากถึง 17G ในช่วงที่เครื่องบินมีการไต่ระดับขึ้นอย่างกระทันหัน นั่นหมายความว่าจะมีน้ำหนักตัวมากกว่า 17 เท่ากดทับจิมมี่อยู่ตลอดเวลา และเขาจะหมดสติในช่วงเวลาเพียงแค่ไม่กี่วินาทีเท่านั้น จากข้อมูลนี้ทำให้ทีมสืบสวนมั่นใจว่าจิมมี่ไม่สามารถบังคับเครื่องบินได้ในช่วงวิกฤตที่เครื่องบินสูญเสียการควบคุม และมันก็ตกลงมากลางคนดูจนทำให้มีผู้เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บเป็นจำนวนมาก แต่จากข้อมูลนี้ทีมสืบสวนก็ยังไม่รู้ว่าเพราะอะไรเครื่องบินจึงไต่ระดับขึ้นไปอย่างกระทันหัน พวกเขามีหลักฐานว่า trim tab หลุดออกมาก่อนการตกกระแทกพื้น มันเป็นเพราะ trim tab ที่หลุดออกมาทำให้เครื่องบินสูญเสียการควบคุมไปหรือไม่ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าเครื่องบินสูญเสียการควบคุมจนทำให้เกิดแรงจีมหาศาลและทำให้ trim tab หลุดออกมา พวกเขายังต้องค้นหาคำตอบนี้ต่อไป เครื่องบินมัสแตง P-51 ลำนี้เป็นเครื่องบินที่ใช้ในสมัยสงครามโลกครั้งที่2ก็จะถูกนำมาดัดแปลงให้เป็นเครื่องบินที่ใช้สำหรับการประลองความเร็ว ทีมสืบสวนสงสัยว่าเครื่องบินลำนี้ถูกดัดแปลงมากเกินไปจนทำให้มันเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้หรือเปล่า เศษซากที่เก็บกู้ได้แตกกระจายเป็นชิ้นเล็กๆทำให้ยากต่อการนำไปวิเคราะห์ในด้านกายภาพของเครื่องบินก่อนเกิดอุบัติเหตุ แต่ทีมสืบสวนก็ยังไม่ละความพยายาม พวกเขาจึงค่อยๆตรวจสอบชิ้นส่วนไปทีละชิ้นอย่างใจเย็นและทำการตรวจสอบประวัติการดัดแปลงของเครื่องบินลำนี้อย่างละเอียด ทีมสืบสวนจึงนำแบบแปลนของเครื่อง P-51 ที่ใช้ในสงครามและแบบแปลนของเครื่องลำที่เกิดอุบัติเหตุเพื่อนำมาเปรียบเทียบว่าเครื่องบินถูกดัดแปลงอะไรไปบ้าง ซึ่งจากการตรวจสอบพวกเขาก็พบว่าเครื่องบินถูกดัดแปลงไปมากจนไม่เหลือเค้าโครงเดิมเลย เครื่องบินที่ใช้ในสงครามโลกจะถูกออกแบบมาเพื่อรองรับภารกิจที่ต้องบินระยะทางไกล มันจะมีปีกที่ยาวเพื่อต้องการพื้นที่ในการบรรจุถังน้ำมันเชื้อเพลิงใต้ปีกขนาดใหญ่พอที่จะสามารถทำภารกิจที่ยาวนานได้ แต่สำหรับการแข่งขัน Air Race มีระยะทางเพียงแค่ 72 กิโลเมตรเท่านั้น และต้องการความเร็วในการทำเวลาให้ดีที่สุด พวกเขาจึงทำการดัดแปลงโดยการตัดปีกเครื่องบินออกไปประมาณ 8 ฟุต และบรรจุถังน้ำมันใต้ปีกที่เล็กกว่าเดิม รวมถึงจะมีการดัดแปลงส่วนหางให้สั้นลงอีก 1 ฟุต เพื่อให้เครื่องบินมีน้ำหนักเบาที่สุด และลดการต้านอากาศให้มากที่สุด เขาเริ่มทำการดัดแปลงหลังจากที่เขาได้ซื้อเครื่องบินลำนี้มาในปี 1983 ก็จะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองทั้งลำและถูกนำมาเข้าแข่งขันตั้งแต่ปี 1985 เป็นต้นมา ก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นสีเทาและเริ่มทำการดัดแปลงอีกครั้งในปี 2007 ในครั้งนี้เขาได้ดัดแปลงเครื่องยนต์เพื่อเพิ่มความเร็วสูงสุดจาก 480 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เป็น 800 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ไม่เคยมีบันทึกเอาไว้เลยว่าจิมมี่ได้ทำการทดสอบเครื่องบินหลังจากที่ดัดแปลงเสร็จเรียบร้อยแล้ว เจ้าหน้าที่ไม่แน่ใจว่าการดัดแปลงของเขานั้นทำได้อย่างถูกต้องหรือไม่ แต่ในเมื่อไม่มีข้อมูลที่บันทึกเอาไว้ พวกเขาจึงต้องพึ่งหลักฐานทางด้านอื่น ทีมสืบสวนจึงได้ย้อนกลับไปตรวจสอบวิดีโอที่ถูกถ่ายเอาไว้ในช่วงที่เกิดอุบัติเหตุอีกครั้ง ซึ่งในครั้งนี้ทีมสืบสวนได้พบข้อสงสัยบางอย่าง พวกเขาพบว่าเครื่องบินมีการหมุนตัวไปทางซ้ายก่อนจะพุ่งขึ้นไปบนฟ้า ทำให้มีการตั้งข้อสันนิษฐานว่าเครื่องบินของจิมมี่ถูกกระแสลมวนจากเครื่องบินข้างหน้าหรือไม่ ซึ่งกระแสลมวนมักจะเกิดบริเวณปลายปีกของเครื่องบินเนื่องมาจากการสร้างแรงยกของปีก มันอาจจะรบกวนการบินของเครื่องบินลำข้างหลังและทำให้เครื่องบินที่บินตามหลังมาเสียการทรงตัวได้ ซึ่งถ้าจิมมี่บินเข้าใกล้เครื่องบินลำข้างหน้ามากเกินไป เครื่องบินของเขาอาจจะปะทะกระแสลมวนจากเครื่องบินลำข้างหน้าและอาจจะเสียการทรงตัวได้เช่นกัน แต่จากการตรวจสอบตำแหน่งของเครื่องบินลำข้างหน้าก่อนเกิดอุบัติเหตุทีมสืบสวนก็พบความผิดหวังอีกครั้ง ข้อมูลจากคอมพิวเตอร์ของเครื่องบินลำที่อยู่ข้างหน้าของจิมมี่ไม่มีการบันทึกตำแหน่งเอาไว้ ทำให้ทีมสืบสวนไม่สามารถยืนยันตำแหน่งที่แน่นอนได้ และไม่รู้ว่าเครื่องบินของจิมมี่ถูกปะทะด้วยกระแสลมวนหรือไม่ ในขณะที่พวกเขากำลังสิ้นหวัง ทีมสืบสวนก็ได้หลักฐานใหม่ รายงานจากผู้ตรวจสอบเครื่องบินของ Reno Air Race ซึ่งตรวจสอบความปลอดภัยของเครื่องบินที่เข้าแข่งขัน ได้ลงรายงานตรวจสอบเอาไว้ว่า สกรูที่ยึด trim tab ทางด้านขวา ถูกติดตั้งเอาไว้ไม่ถูกต้อง แต่ก็มีการลงรายละเอียดเพิ่มเติมเอาไว้ว่ามันได้ถูกแก้ไขก่อนการขึ้นบินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ trim tab ที่ถูกพบว่าหลุดออกมาในระหว่างที่เครื่องบินเสียการทรงตัวนั้น อยู่ทางด้านซ้าย เมื่อสกรูที่อยู่ทางด้านขวาพบปัญหาและถูกแก้ไขไปแล้ว ทีมสืบสวนสงสัยว่าสกรูที่อยู่ทางด้านซ้ายมีปัญหาด้วยหรือไม่ ทีมสืบสวนจึงได้ตรวจสอบบันทึกการซ่อมบำรุงเครื่องบินของจิมมี่อีกครั้ง และก็พบว่า สกรูทางด้านขวาถูกแก้ไขก่อนการขึ้นบินตามคำสั่งของเจ้าหน้าที่ตรวจสอบเรียบร้อย แต่ไม่มีบันทึกในรายงานว่ามีการแก้ไขทางด้านซ้ายด้วย ถ้าอย่างนั้นแล้วสกรูทางด้านซ้ายมีข้อบกพร่องด้วยหรือไม่ ทีมสืบสวนจึงได้ทำการตรวจสอบเศษซากของเครื่องบินเพื่อหาสกรูที่ยึด trim tab ทางด้านซ้ายอีกครั้ง เพื่อหาความผิดปกติของอุปกรณ์ชิ้นนี้ 3 เดือนหลังจากเกิดอุบัติเหตุ ในที่สุดทีมสืบสวนก็ได้พบกับชิ้นส่วนเจ้าปัญหานี้ มันคือบานพับที่ใช้สำหรับการปรับระดับของ trim tab ซึ่งทีมสืบสวนได้พบกับสกรูที่ขาดครึ่งติดอยู่ และมันยังดูหลวมอีกด้วย มันควรจะยึดติดแน่นกับน็อตที่อยู่ด้านล่างของบานพับ ซึ่งน็อตตัวนี้จะมีชิ้นส่วนพิเศษที่เป็นยางอยู่ภายใน เพื่อให้สกรูยึดแน่นอยู่กับตัวน็อตและไม่คลายตัวเพราะแรงสั่นสะเทือนในระหว่างทำการบิน แต่ทำไมสกรูตัวนี้ถึงไม่ยึดติดกับตัวน็อตอย่างที่ควรจะเป็น ทีมสืบสวนจึงได้ส่งชิ้นส่วนนี้ไปตรวจสอบยังห้องแลบของ NTSB ซึ่งจากการวิเคราะห์สีของตัวน็อตนำไปสู่การค้นพบที่น่าประหลาดใจ พวกเขาพบสีเหลืองที่ติดอยู่กับที่ตัวน็อต ซึ่งเครื่องบินลำนี้ถูกเปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองเมื่อปี 1985 นั่นหมายความว่าตลอดระยะเวลา 26 ปีที่ผ่านมา น็อตตัวนี้ไม่เคยถูกเปลี่ยนเลย นอกจากนี้การวิเคราะห์พื้นผิวของสกรูยังเผยให้เห็นถึงรอยแตกบนตัวสกรู ซึ่งเป็นหลักฐานที่แสดงให้เห็นว่ามีการเสื่อมสภาพของยางที่อยู่ภายในทำให้สกรูไม่ยึดแน่นติดกับตัวน็อตและมีการสั่นสะเทือนในระหว่างทำการบินมานานหลายปีแล้ว จนในที่สุดมันก็แตกออกและเครื่องบินก็เสียการควบคุมจนกลายเป็นโศกนาฏกรรมเกิดขึ้น ในตอนนี้ทีมสืบสวนเข้าใจเหตุการณ์ทุกอย่างแล้ว น็อตยึดสกรูไม่เคยถูกเปลี่ยนใหม่เลยตลอดระยะเวลา 26 ปีที่จิมมี่ได้ซื้อเครื่องบินมาจนทำให้ยางภายในน็อตเสื่อมสภาพ และมันก็แตกออกจนทำให้ trim tab ที่รักษาการทรงตัวของเครื่องบินหลุดออกในระหว่างทำการแข่งขันทำให้เครื่องบินพุ่งขึ้นไปด้วยความเร็วจนเกิดแรง G มากถึง 17G ด้วยแรง G ที่เพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลทำให้จิมมี่แทบจะหมดสติในทันที และเครื่องบินที่ไม่มีคนควบคุมก็ตกลงมากระแทกพื้น จนกลายเป็นหายนะครั้งใหญ่ของการแข่งขันในครั้งนี้ หลังจากเกิดอุบัติเหตุของจิมมี่ได้ 3 ปี ในปี 2014 ก็เกิดเหตุการณ์เครื่องบินที่เข้าแข่งขันประสบเหตุตกอีกครั้ง ซึ่งในครั้งนี้มีผู้เสียชีวิตเพียงแค่รายเดียว คือนักบินที่บังคับเครื่องบิน จึงทำให้ NTSB ได้ออกคำแนะนำเกี่ยวกับมาตรฐานการดัดแปลงเครื่องบินที่ใช้ในการแข่งขันใหม่ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับนักบินและผู้ชมการแข่งขัน เพื่อลดโอกาสที่จะเกิดความสูญเสียครั้งใหญ่ที่อาจจะเกิดขึ้นได้เหมือนดังเช่นในกรณีนี้ ก่อนจากกันในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ